สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆ วันนี้มาในเมนูตับหวานค่ะ ตับหวานวันนี้เราจะใช้เป็นตับของตับหมูค่ะ แล้วก็เห็นหน้าตาไหมคะ แซ่บจัดจ้านมากๆเลย แล้วก็เป็นอาหารที่รับประทานกับข้าวเหนียวก็ได้ หรือว่าจะเป็นกับแกล้มก็ดีค่ะ แล้วเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีหอมแดงที่ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้ว มีผักชีฝรั่งที่ซอยแล้ว แล้วก็มีต้นหอมที่ซอยเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนของอาหอมแดง เดี๋ยวเรามาซอยหอมแดงกันก่อน แต่ถามว่าใครไม่มีหอมแดงนะคะ อยากจะใช้เป็นหอมแขกก็ได้ค่ะ วัตถุดิบต่อไปค่ะ ก็คือตับหมูค่ะ ตับหมูที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ค่ะ ก็คือตับหมูที่เหลือมาจากเมนูที่เรากินหมูกระทะค่ะ เหลือเราก็นำไปล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว จากนั้นค่ะเราก็จะนำตับหวานมาลวนค่ะ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ทำการลวนตับค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะลวนตับให้สุกค่ะ แนะนำนะคะก็คือบางคนเนี่ยจะชอบแบบว่ากึ่งสุกกึ่งไม่สุกนะคะ เพราะว่าจะเรียกกันว่าตับหวานก็คือถ้าตับที่ไม่ค่อยสุกนะคะ ตับสุกแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เนื้อของตับก็จะมีความหวาน แต่แอดมินแนะนำว่าในขั้นตอนของการลวนตับนะคะ แนะนำว่าให้สุกดีกว่าค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ค่ะ ถ้าใครที่ชอบเนื้อตับที่ไม่ค่อยสุกนะคะ ก็ได้ แต่ทีนี้แอดมินก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะ ก็ต้องระวังด้วยค่ะ และตอนนี้ตับหวานที่รวนก็สุกแล้ว จากนั้นก็ปิดแก๊สค่ะ เรารวนตับมันก็จะมีน้ำที่ตับ ถ้าใครชอบตับหวานที่ออกจะมีน้ำๆนะคะ ก็ไม่ต้องรินน้ำออกก็ได้ค่ะ แต่ที่เห็นอยู่นี่นะคะ แอดมินคิดว่าน้ำเยอะไป ก็จะไปรินเอาน้ำออกค่ะ รินเอาน้ำออกมาก็เหลือน้ำประมาณเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปรุงรสชาติกันเลยค่ะ อย่างแรกที่เราจะใส่ลงไปก็คือข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่น ความเผ็ดก็ปรับเอา ใครชอบเผ็ดมากๆก็ใส่พริกลงไปได้อีกค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำมะนาวคั้นสดๆค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ในขั้นตอนตรงนี้เพื่อนๆจะต้องปรุงไปและชิมไปค่ะ เอาความแซ่บที่ตัวเองชอบค่ะ และส่วนใครที่ชอบผงชูค่ะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะในขั้นตอนนี้แอดมินก็ชิมแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปอีกค่ะ ก็ต้องการความเค็มเพิ่มอีกนิดหน่อย และความเผ็ดค่ะ เดี๋ยวแอดมินก็จะใส่พริกเพิ่มไปอีกนิดนึง แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละค่ะ ปรุงไปและชิมไปค่ะ เมื่อได้ความแซ่บที่ตัวเองต้องการแล้ว ก็ให้เราเตรียมเป็นผักชี หอมแดง แล้วก็ต้นหอมหั่นซอย ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆวิธีการทำตับหวานหรือว่าทำลาบอะไรเนี่ยไม่ได้ยากเลยค่ะ แค่นิดเดียวเท่านั้นง่ายมากๆเลย ตอนนี้เมนูตับหวานของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก็เมนูแซ่บๆ เมนูตับหวานเมนูลาบอะไรเนี่ยก็คือมันง่ายมากๆเลย ก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่จะฝึกทำอาหารรสแซ่บๆจัดจ้านแบบนี้ค่ะ ก็แนะนำเป็นเมนูนี้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับเมนูตับหวานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้ก็หวังว่าทุกคนจะหัดแล้วก็ไปลองทำกันดูค่ะ แล้วก็ชอบคลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ